สามหยังบอกเลย สามหยังบอกเลย สามหยังบอกเลย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาจับจับจะให้แปลยาก
เอาบัวให้ลูกสูบน้ำเนี่ย เอาไอก็ยังดี
เปิดแล้วก็ได้กูก็ได้อยากหัวลูก
เอาแม่นๆเลยเด้อ
ใส่ดีอยู่ปูน่ะแล้วใส่ไว้ดีอยู่
ปาก
ปลาหำเด้อ
ยาจักกอกน่ะปูสูบอยู่น่ะ
สาม
สามกอก
ตามีบ่
สามหยังครับ
ตามีบ่
ตามีบ่
มีบ่
ตามีบ่
ตามีสองตา
อย่าเอามาตัวเดียวเด้อได้สามแล้วนั่นน่ะ
สามมีบ่มันมีแล้ว มันมีแล้วสามโอ้ยกูอยากได้ทั้งหลายกูจะถีบมันตารางกูฉุนแหงนะ
สาม
30 30ลงล่างครับพี่น้องครับ
สามสิบลงตาราง
30ลงล่างเด้อครับพี่น้องครับ
ทีมลงลางกูสูบนะลูกสูบต่อเลย
ยาสามกอก
อย่าสามกอกทีมลงตารางด้วยครับ0330ไฟใหม่เด้อครับ
ศูนย์ทีมลงล่าง
ล้างดังเดียว
พี่น้องอย่าลืมนะครับ30เม็ดเดียว
30ถิ่มลงล่างนะคะ
30ล่าง
สามตัวจะลงลงมาหลาย
ครับ30ล่างครับ
ปูเพิ่นว่าสูบยาสามกอกกูอยากได้หลายกูคือศูนย์แท้กูถิ่มลงล่าง
อันนี้เป็นปูอย่างเนาะครับแม่จำ
สีจ้ะ
ปูขุนศรีครับ
ปูขุนศรี
ปูผู้คนรักษาอยู่นี่นะน้องสบาย
ผู้รักษาโยนน้องเนี่ยคือผู้คุณ
น้องสบายน้องเนื้อน้องสะแบง
ตัวนี้นะครับ30ถึงลงล่างพี่น้อง
เอาอันยาสีแขวคอยอยุใสอยู่ทั้งคุณน่ะคอยซื้อมาน่ะ
ยาสีแก้วโกจิน
ไปร้อยหามาดูจอนแม่ป้าเอามาอยู่ที่ยาห่อหนึงคุณน่ะ
ยาห่อบ่
จ้ายาสีแขวไหมนะจ้า
มีป้าข้อป้ากูอย่าลืม
โอ้ปูมาเกี่ยวมาก่อนนี่ปูขุนศรี
30ถึงลงล่างพี่น้องครับคุณพ่อคนได้แล้ว
ปูขุนศรีเนาะ
คือนั่น
ถ้าสองตัวตรงๆนี่ก็ล่างนี่ก็สุดยอดได้ละปู
อะไรหมอ
ครับ
30ถิ่มลงลางอย่างเดียวอีเขียวลูกพ่อ
พี่น้องเขียนไปน้ำนะครับเด้อ30นะครับ
อัน
โอ้ยคือ
นั่นพอถือ
แม่แล้ว2,000 ปีแล้ว
สิปิดน้ำบาดาล
บ่แม่น2,000 ปีคือร้อยอีกำ
ปิดบ่แม่นปิดทางน้ำบาดาล
2,000 ปีเจ็ด
บ่แม่นปิดทาง
2,000 ปี 79
เท่าไหร่ก็แม่
2,000 ปี 79
2,000 ปี 79
แม่ว่าไม่นะ
200 ปี
79
200 ปี
200
2,000 ปี 79
279 ปี 279
กัน
คือกัน
279
279 079อย่าลืมเด้อ2,000 ปีมันเป็น2079
279
2079
2,000 ปี 2,079 ปี
2079
2แล้วก็0แล้วก็7แล้วก็9
20กับ79จบ
แม่นค่ะตัดเอาบะเนี่ย
2 7
ใจ
แม่นหลายบาท
ตัวไหนคุณแม่เบ้าอีกนะ
279จ้า
ปูตัวแม่เล่าว่า
ปูปู
ปูแล้วเอาดูแล้วสิลงโตนี่เนาะปูเพราะว่าปูน่ะอยู่โดนแล้ว
ปูสีนั่นแหละ
จ้า
79
ล่าง30อย่างเดียว
แม่นบ่ปูสีบ่
เขาสิใครเฮาบ่หรอ
บ่ขายกับเจ้าแล้วก็ได้แล้วเนี่ยจำไว้
เจ้าถือรางวัลที่หนึ่งจะกินฮอดขอโลด
จ้าถูก
มันเฮ็ดหอยเฮ็ดหอยปูบ่หอยจังได๋ขอหอขอหงปูนี่ล่ะ
กินนอนอยู่กันก็ถือจ้าถูก
3กับ30
วันที่เฮ็ดกินทอดบ้านยังชอบลูกเอา
อ๋อก็คิดฮอดแล้วเนาะเอากันอยู่นำกันมานี่จักว่ากี่ร้อยนั่นแล้ว
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้าง งาช้าง และวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายใน เสริมดวงเสริมบารมีภายใน เสริมโชค เสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัว ถุงเงิน ถุงทอง ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน สนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ร้อยพันปีแล้วแต่สมัยพ่ออีแม่ดึกดำบรรพ์
เอาพี่น้อง FC เขียนไว้นั่นเลยครับ279 20แล้วก็79ครับ
บ่มีตับเลี้ยงปูนบ่
ผ่าไม่ไอ้
ไอ้ในบ้านน้ำจ้องเด้บัดนี้หัวกูแตก
ผ่าไม่กันละ มาเนี่ยมา เอาโบเขาเดโบเขาเดโบเขามา
กันได้
บ่แม่นคนอายในบ้านน้ำจ้องเด้
อายให้ยังลูกหลานไม่อายดอก
มาปีนี้กูคือหัวกิ้วแตก
ก่อนจอนมาเบิ่ง
นี่แหละลูกว่าแตกสามตัวนี่ละหัวหาหัวหกเนาะแตกเรียกก็เป็นหนึ่งหา ทั้งนี้
หัวตา
เดี๋ยวนะ
แห้งบอกแห้งหลายหลายแห้งเมาก็ได้ปานนั้นมันก็แตกละแห้งเมาแห้งเฮ็ดได้แล้วนี่
เจ้ากูต้นเนี่ย
ทูบ
เป็นได้
ทูบ372 372 279กันตัดมามันก็27ตรงกันเลย
ทูบ372
ก็สองอันนี้เนาะ
แสดงว่าเป็นเลข
ตัวเดียวกันเป็น
ไม่ให้
37กับ72
แม่นจ้ะที่มัน
37กับ72เลขมันถือเลขดัง
เอาปานนี้มันซื้อได้สนุก
อันเลขเข้าออกมาเนี่ยถึงเลขดัง
อย่าไปเหยียบตัวมันเดี๋ยวปูสิบ่ให้ถือมองถือดังดอกว่าเดี๋ยวปูเสียว่าทุกท้ายต้องให้ลูกหลานอยู่แล้ว
ผู้บ่ได้
เฮ้ยปูมันใจดีจังนี่อย่างนี้รอเขา
สำหรับไม่ไอ้เนี่ยว่าธรรมดานะครับ
ว่าเพื่อนนั่นว่าเพื่อนได้นี่แม่ไอ้นี่ให้คิวอยู่กูน่ะกูบ่ฮู้จักกองสลากกูบ่ฮู้ที่บ่บอกกูติ จะถามกูว่าซั่น
สำหรับร่าง
กูบ่ฮู้จักฮู้จักแต่แม่ไอ้
เม็ดมันพี่น้องทั้งเมียข่อย
แม่นี่64ตรงๆเด้อครับเพื่อให้64ตรง
งวดนั้นกับ08
ๆ08ก็ตรงๆครับ
กลับขึ้นมา
05อีก
05อีกครับ น้องสุนเงา05นะครับ
ศูนย์ที่ข่อยยังไม่ตื่นอยู่
เต็มนะครับผม
เลขแม่เลขทูปตัวใด
แน่นอนล่ะเอาเพิ่นนั่นอยู่เพิ่นให้โชคให้ลาภบ่าวไผราษฎรอยู่
ทูบ372ครับ
บาดนี้ทางคุณว่าจังไดท่านว่าจังไดล่ะไปเนาะ
เฮากะทาไม่ไอ้
บอก
เรียบร้อย
ถามไม่ไอ้แล้วบัดนี้
ว่าจังไดบาดนี้กูโอ้ย
ไม่ไอ้ไปส่งพุ่นนี่บัดนี้
แม่นบอก
จ้า
หาปูที่สุโธ
จ้าจ้า
จ้า
ไปทางส่งปูที่โซ่อันนี้คือปูเนาครับนี่
เดี๋ยวพอสิลงมา
เขาสิไปได้บ่
สีนะครับ อยู่นี่คือ
นั่งเฝ้าอยู่เหนียวเนาะ
ต่อไปจะเป็นปูสีสุโธ
ส่งไปแล้ว
นะครับ
ส่งให้ผู้ชายส่งไป
คุณเส
โอ้แม่นไปใส่อีก
เดี๋ยวผู้ขาสิบอก อันเพิ่นนั่นเพิ่นโชคเพิ่นลาภเพิ่นซื้อมาถวาย3,000กว่าถวายเพิ่นถวายปูมือนี่นี่
จ้า
มา
โอ้
มาบักสาม
มาสิครับ
โอ้ยมาบักสามมาแม่ขอหาแดก
แม่น
โอ้ยคือโก้คืองามแท้
เนี่ย
เพิ่นโชคเพิ่นหมานเบิดปีน่ะเพิ่นเพิ่นขอโชคขอลาภเพิ่น
บ่ ขอโซ่ขอลาบกับมาบักสามก็สิหามตุก
พี่มา
หามตกปุ๊
30เด้อพี่น้อง30ล่างอย่างเดียวครับ
ครับครับครับ
มาบักสามมันมาจังไหนกับคุณแม่
มาบักสามอยู่พี่
มาบักสามเพิ่น
มาบักสามมาดูจ่าสามกอกมาถิ่มลงล่าง
ถิ่มลงล่าง
โอ้มาฉุนเออมาฉุนล่ะ
เจ้าก็จำเอา
สามตัวบนนะปูสามตัวบน
เอาก็ยังว่า279
อยากจะเอาหลายเทียหลาย
จ้าจ้าจ้า
กูสิลืมโต
พันศูนย์บ่พอใจเก้าศูนย์ก็เอาว่าอยากให้หรอว่าแปดนี่อยากเจ็ดแปดนี่คืออยากมาเกียรเก้าไหลก็เปีย
จ้าจ้าจ้าเอาแล้วเอาแล้ว
กัน
มันปูไปรักซื้อแล้วติ
เอา78ก็มีติปู
เจ็ดแปด
มันมาตัวร้อง78แต่ว่ากูมัก79หลายก็แล้วว่า
จ้า
โอ้เขียนตัวร่องไว้นั่นเนาะ
ถ้าพ่อมีสามลูกเด้
ปูสามลูก
ล้นปุกลงนี่แล้วบัดนี้ปูเอ้ยทำสามลูกก็ล้นปุกลงล่างนี่แล้วบัดนี้
แม่เลขทูบตัวไหนก็ตาม
เขาไปแล้ว
372
372
สายติ่งยูแต่ก็สาย
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้าง งาช้าง และวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายใน เสริมดวง เสริมบารมีภายใน เสริมโชค เสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัว ถุงเงิน ถุงทอง ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน สนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง